เฒ่า เป็นไดหน่อไม้ใกล้สุกไป
มันสุกแล้ว รอไฟดับไปซื่อ
บ่
ไฟดับก็เอาไปปอกไปแกะได้แล้ว ใกล้ละ
เอ้า มื้อเช้าข้อยได้ยินเจ้าเว้ากับไผอยู่หน้าบ้าน
โอ้ย คุยเล่นกับเฒ่าข้างบ้านนั่นล่ะ เออ มันไปวัด ไปทำบุญวัด แล้วไปคุยเล่นกับหลวงพ่อ ก็เลย มันเลยคิดจั่งใดบุนี่ ว่าขอโชคนำหลวงพ่อว่าซั่น
บ่
ขอโชคว่าสิมาเสี่ยงโชค หลวงพ่อว่า โอ้ย บอกบ่ได้ดอกโยม มันผิดศีล พระถือศีล มันก็คะยั้นคะยอ
บ่
เออ เอาสิ หลวงพ่อว่า โตเกิดวันที่เท่าไหร่ มันก็เลยว่า ผมเกิดวันที่ 5 เดือนหยัง เดือน 3 ว่าซั่น เดือน 3 อัน โตเคยนอกใจเมียบ่ ว่าซั่น
เออ ถามจั่งซี้พร้อม
เออ มันก็เลยว่า บ่ หลวงพ่อ บ่เคย ว่าซั่น ผมมักเดียวใจเดียว ว่าซั่น มันว่า
บ่
หลวงพ่อก็เลยว่า นั่นละ ฮะ ศูนย์ติหลวงพ่อ ก็นั่นละ
เออ หลวงพ่อว่าจั่งซี้เห็นบ่
หลวงพ่อว่าจั่งซี้
ให้ตีความเอาเด้อ
เออ
เออ
วัน
เออ
มาฮอดบ้าน
เออ
เออ มันก็ไปซื้อกันตั๊ว เสี่ยงโชคกันตั๊ว เสี่ยงโชค บัดนี้พอตะหวยออกมา เจ้าเอ๋ย 532 มันว่า
เนาะ
โอ้ย ว่าซั่น ที่จริงแล้วหลวงพ่อบอกแม่นอยู่ เออ
ติ แม่นแนวใด
แม่นแต่มันซื้อบ่ถืก ก็หลวงพ่อมันก็มันเกิดวันที่ 5 เออ เดือน 3
เออ
มันว่ามันนอกใจเมียไปสองเทื่อ หวยมันออก 532 แต่มันบอกหลวงพ่อว่าบ่เคยนอกใจเมีย
นั่นละผลการโกหก ผลการขี้ตั๋ว มันเป็นจั่งซั่นล่ะ มันก็เลยบ่ได้โชค ถ้าเว้าความจริงมันสิได้โชคละเด้
แม่น อุตส่าห์ไปวัดไปทำบุญแล้ว มันยังไปนั่นเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
เพิ่นก็ว่าอยู่แนวมันบ่ดี เออ จะไปหาซื้อหาเสี่ยง
เออ
มันก็ไปคะยั้นคะยอเพิ่น เพิ่นก็เบี่ยงออกเลยเด้นะ ก็เอาจนได้ ซื้อจนได้ แต่ถ้ามันบอกเพิ่นตามตรงเนาะ
เออ
ว่ามันเคยนอกใจเคยหยังซี้ เว้าความจริง เออ
บ่กล้าซะแล้ว เพิ่นบ่กล้าซะแล้ว
เออ ก็เลยโชคก็เลยบ่ได้ซ้ำ
จั่งซั่นแล้ว ผลการขี้ตั๋ว
ผิดเทิงศีล เสียฮอดเงิน
<laughs>
ศีลข้อใดจะว่า
แม่นอยู่
มุสาบัดนี้
เออ
มุสาแล้วก็ยังมา <coughs> เป็นการพนันมันอยู่ในอันนี้เด้น่ะ ศีลข้อ 5 เด้นี่
แล้วเจ้าเคยนอกใจบ่ ข้อยถามเจ้านี่
บ่เคย เฒ่า บ่เคย
บ่เคยติ
เออ บ่เคย
อีหลีนะ
เออ ข้อยบอกหลวงพ่อ ข้อยบอกว่าศูนย์คือกันล่ะ เออเออ
ว่า เออ จั่งซี้ รับรอง ไคแน่